สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์วันนี้จะเรียนเรื่องการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 นะคะ แบบไม่มีการกระจายนะคะ เรามาดูตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะคะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 แบบไม่มีการกระจายนะคะ หนูนามีเงิน 568 บาท ซื้อหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ 115 บาท หนูนาจะเหลือเงินกี่บาทนะคะ เราก็นำจำนวนมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือนำจำนวนเงินหนูนา 568 ลบกับ 115 นะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราก็ลบในหลักหน่วยนะคะ ก็คือ 8 ลบ 5 ก็ได้เท่ากับ 3 นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 เราก็ลบในหลัก 10 ก็คือ 6 ลบ 1 ก็ได้เท่ากับ 5 นะคะต่อไปขั้นตอนที่ 3 นะคะ การลบในหลักร้อยนะคะ เราก็ 5 ลบ 1 ก็จะได้เท่ากับ 4 นะคะ 568 ลบ 115 คำตอบก็คือ 453 นะคะ เรามาสรุปนะคะ การลบจำนวนนับ 2 จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 ไม่มีการกระจาย ให้นำจำนวนหลักเดียวกันมาลบกันนะคะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนนะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะคุณครูจะให้ทำหน้า 86 ข้อ 1 ใหญ่ ทำข้อ 1 และข้อ 2 นะคะ ก็คือหาผลลบนะคะ 884 ลบ 612 นะคะ เราก็เอา 4 ลบ 2 นะคะ ก็เหลือ 2 8 ลบ 1 ก็เหลือ 7 8 ลบ 6 ก็เหลือ 2 นะคะ คำตอบก็คือ 227 นะคะ ส่วนงานวันนี้นักเรียนก็ทำนะคะ ทำแค่ 2 ข้อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ